สวัสดีครับ ผมกิตไพบูลย์ชีวพันธุศรีครับ วิดีโอตอนนี้นะครับเราจะมาพูดกันต่อในเรื่องของ State Machine คราวนี้เราพูดถึงหลักการในการสร้าง State Machine พื้นฐานไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาลองดูตัวอย่างบ้างนะครับว่า State Machine เนี่ยใช้ยังไงบ้างครับโอเค ตัวอย่างวันนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมมีหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับเป็นหุ่นยนต์ที่ทำการ track ตามเส้นเดินตามเส้นนะครับ ก็ setup ก็จะมีง่ายๆ ก็จะมีเซนเซอร์เราเรียกว่าเซนเซอร์ซ้ายกับเซนเซอร์ขวาแล้วกันนะครับ แล้วก็จะมีมอเตอร์สำหรับล้อซ้ายแล้วก็ล้อขวา หลักการก็ง่ายๆนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเซนเซอร์เนี่ยมัน on ทั้งคู่ก็แปลว่ามันเจอสีขาวทั้งคู่นะล้อเนี่ยก็จะต้องหมุนทั้งคู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดชิดด้านใดด้านหนึ่งมากเกินไปเช่นแบบนี้นะครับ เซนเซอร์ซ้ายเนี่ยมันเจอสีดำใช่ไหมครับ มันก็จะ off ทีนี้เนี่ยล้อขวามันก็ต้องหมุนนะครับล้อซ้ายก็ต้องหยุดล้อขวาต้องหมุนเพื่อให้มันกลับมาตรงกลางให้ได้ แล้วก็เช่นกันครับถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้นะครับ เซนเซอร์ตัวขวาก็จะ off ใช่ไหมครับล้อซ้ายก็ต้องหมุน นะครับเพื่อให้มันกลับมาตรงกลาง แล้วก็ เนื่องจากว่ามันมี2เซนเซอร์ใช่ไหมครับเพราะนั้นสิ่งที่มันเป็นไปได้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด4เคสใช่ไหมฮะแล้วก็เคสที่4เคสสุดท้ายก็คือ มาที่สีดำนะครับ แบบนี้ ก็คือ off sensor off ทั้งคู่เลยนะเพราะฉะนั้นก็จะมีล้อก็จะมี2ล้อเพราะฉะนั้นก็จะมี4 state เช่นกันนะครับ ในโจทย์ปัญหาแบบนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้หลักการเขียนโปรแกรมได้หลายอย่างครับแต่ทีนี้เราลองมาใช้วิธีการของ state machine ดูแล้วกันนะครับเนื่องจากมันเป็นวิธีการที่ค่อนข้างที่จะ scalable แล้วก็ maintainable ในอนาคตนะครับนั่นหมายความว่าเราเขียนครั้งนี้เอาไว้ก่อน ครั้งหน้าสมมุติว่าผมต้องการที่จะเพิ่มเซนเซอร์จาก2เซนเซอร์ผมอาจจะเพิ่มเป็น4หรือ5เซนเซอร์เนี่ยผมสามารถที่จะ scale ได้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องรื้อโค้ดใหม่ทั้งหมดนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับผมได้ดีไซน์ตัว state machine diagram เนาะเอาไว้เป็นแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคลองดูที่หน้าจอนะครับ เริ่มต้นเนี่ยผมจะมีจุดเริ่มต้นแล้วก็มาที่ state ที่ชื่อว่า initialize นะครับ จากนั้นเนี่ยผมจะทำการเช็คเช็คก็คือการอ่านค่าจากเซนเซอร์นะครับเซนเซอร์ของเราจะมี2ค่า2ตัวใช่ไหมก็คือตัวซ้ายกับขวานะครับ ก็คือตัวซ้ายก็คือผมให้มันเป็นตัวเลขฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ตัวเลขฝั่งขวาก็คือ 0 0 ก็แปลว่าเซนเซอร์ off ทั้งคู่อย่างเงี้ยนะครับถ้าเซนเซอร์ off ทั้งคู่อย่างเงี้ยก็จะบอกว่า มอเตอร์ไม่ต้องหมุนนะครับมอเตอร์ผมก็อยากจะให้ตั้งชื่อเป็นซ้ายกับขวาเหมือนกันนะคือ xx ก็คือซ้ายขวาหยุดนะครับแล้วก็พอเช็คเสร็จแล้วปุ๊บทำมอเตอร์เสร็จแล้วปุ๊บก็ต้องย้อนกลับไปที่ state ที่เรียกว่าเช็คนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเซนเซอร์อ่านได้ 0 1ครับก็คือซ้ายเป็น off ขวาเป็น on ถ้าอย่างนี้ก็คือหมุนล้อขวาใช่ไหมครับก็คือล้อซ้าย x ก็คือไม่หมุน แล้วก็ล้อขวาหมุนอย่างนี้นะครับ แล้วก็พอหมุนเสร็จแล้วก็กลับไปที่ state check ครับอันนี้ก็เช่นกันครับก็สุดแล้วก็สุดท้ายก็คือ 1 1 ก็คือ sensor on ทั้งคู่ก็คือเจอขาวทั้งคู่เนี่ยก็ล้อซ้ายขวาก็หมุนทั้งคู่เลยนะครับ สังเกตนิดนึงนะครับว่าเนื่องจากว่าผม plan ที่จะเอาโปรแกรมนี้เนี่ยฝังลงไปในตัว embedded controller นะครับผมจะไม่มี state ไหนที่จบนะครับก็คือทุกอย่างจะต้อง run ไปเรื่อยๆ แบบไม่มีวันจบนะครับก็คือเป็นนี่ก็เป็น design pattern แบบหนึ่งนะครับที่ใช้ในระบบ embedded นะครับโอเคแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราอยากจะ simulate แค่บน PC ก่อนนะครับผมโอเคจาก state diagram ที่เราดีไซน์เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขียนเป็นโค้ด LabVIEW ใช้หลักการจากคราวที่แล้วนะครับอ่ะเรามาลุยกันเลย เริ่มต้นนะครับ อันดับแรก ไปที่ enum constant นะครับ แล้วก็ edit item เนาะจากนั้นก็คือใส่ชื่อ state ทั้งหมดที่ดีไซน์เอาไว้นะครับ เริ่มจาก initialize ครับ แล้วก็เช็ค ครับ แล้วก็มี xx ใช่ไหมครับ x r l x แล้วก็ l r ทั้งหมด 6 state แบบนี้นะครับผม โอเค จากนั้น save ตัวenum ตัวนี้นะครับทำให้เป็น type def โดยคลิกขวาแล้วก็เลือก make type def นะครับ จากนั้นสังเกตนะครับ พอทำเป็น type def แล้วเนี่ย มุมข้างบนซ้ายมือเนี่ยจะมี mark สีดำเล็กๆ mark เอาไว้ แสดงว่าตัวนี้เป็น type def เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค จากนั้นอย่างรวดเร็วนะครับ สร้างตัว state machine แบบ basic ขึ้นมาเลยครับหนึ่งก็คือ while loop นะครับ ใส่ตัว enum เข้าไปแล้วก็สร้าง shift register โอเคไหมครับ step ต่อไปนะครับ case structure ครับผม ใส่เข้าไป แล้วก็คลิกขวาที่ case structure นะครับ แล้วก็บอกว่า add case นะครับ for every value นะครับ แล้วก็เช็คดูนะว่าทั้งหมด 6 state เนี่ยเข้ามาใน case structure เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค หลังจากนั้นก็ ลองไล่ดูทีละเรื่องนะครับหนึ่งก็คือ ตอนกด run โปรแกรมใช่ไหมครับ จะต้องไปที่ state initialize ก่อนนะครับ initialize เสร็จแล้วเนี่ยจะต้องไปที่ check ต่อทันทีนะครับ ดูที่ state diagram นะครับ โอเค แล้วก็ copy ตัว enum นะครับ มาตรงนี้แล้วก็บอกว่าเคสต่อไปไปที่ state ชื่อว่า check นะครับ โอเคแบบนี้นะครับผม ขั้นตอนต่อไปครับ ไปที่ check ครับ เช็คเสร็จแล้วนะครับ มันจะมีทั้งหมด 4 ความเป็นไปได้ใช่ไหมมันจะแยกออกเป็น 4 ทาง เพราะฉะนั้นเราใช้ n-way decision จำได้ใช่ไหมครับ n-way ในที่นี้ก็คือ ต้องใช้ตัว array constant นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป 4 transition ที่เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ เข้าไปในตัว constant ตัวนี้นะครับ ก็เลือกมาทั้งหมด 4 ตัวนะครับ 1 ก็คือที่เป็นไปได้คือ xx นะครับ 2 คือ xr 3 คือ lx และสุดท้ายก็คือ lr นี่นะครับ แล้วก็ใช้ตัว Index array นะครับ นี่แล้วก็ index array เลือกเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาส่งไปที่ตัว shift register อันนี้ก็คือตามหลักสูตรที่เรียนมาคราวที่แล้วเลยนะครับ ง่ายๆนะครับผมโอเค state ที่เรียกว่า check ก็มีแค่นี้นะครับ แต่ทีนี้เนี่ย การอ่านค่าจากเซนเซอร์นะครับเราจะต้องสร้างตัว simulate sensor ขึ้นมานิดนึงก่อนนะก่อนที่จะไปต่อนะครับโอเคผมไปที่ front panel แล้วก็เลือกตัว boolean ขึ้นมานะครับ2ตัวแล้วกันนะครับ ให้เป็นเซนเซอร์ของเรา simulate นะครับก็คือผมจะตั้งชื่อตัวนี้ว่าเป็นเซนเซอร์ซ้ายนะครับ แล้วก็มีเซนเซอร์ขวา อย่างนี้เนาะ โอเคนะครับนี่คือเป็นเซนเซอร์ของเราแล้วก็เปลี่ยนให้เป็น control จากนั้นผมก็จะมีตัวมอเตอร์แล้วกันนะครับ ก็เลือกมอเตอร์ขึ้นมา 2 ตัว โอเคตัวนี้เป็นมอเตอร์ เราเรียกตัวนี้ว่าเป็นมอเตอร์ ซ้ายนะครับ แล้วก็มีมอเตอร์ขวา โอเคแบบนี้ครับ โอเค front panel ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมโอเค จากตรงนี้นะครับ เรา set up ตัว นี้ให้เป็น indicator แล้วก็ตัว เซนเซอร์ซ้ายขวานะครับ เราจะเอามาทำเป็นตัวแปรที่ชื่อว่า decision นะครับ ซึ่ง decision ของเราเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ 0 1 2 3 ทั้งหมด 4 เคสนะครับโอเควิธีการแปลงนะครับ boolean แบบนี้เนี่ยให้เป็นตัวเลข 1 2 3 นะครับ อันดับแรกผมต้องทำการ ใส่มันเข้าไปใน array ก่อนนะครับโอเค build array โอเคนะครับ ทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าผมเรียง transition ลองสังเกตที่ตัว state diagram นะครับผมเรียง transition เนี่ยให้เป็นตัวเลขเหมือนกับตัวเลขฐาน 2 เลย เรียงกันลงมา 0 0 นะครับ 0 1 1 0 1 1 เรียงมา สวยงามเลยนะครับ ทีนี้ตัวเนื่องจากว่าเซนเซอร์ซ้ายเนี่ยมันเป็นฝั่งเขาเรียกว่า เป็นหลักที่มีค่ามากกว่าคือ most significant bit นะครับ ส่วนไอ้เซนเซอร์ขวานี่จะเป็น least significant bit เพราะฉะนั้นผมจะสลับบิตมันนิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้มัน แปลงได้ง่าย ๆนะครับผมโอเคซ้ายเข้าตรงนี้แล้วก็ขวาเข้าตรงนี้ โอเคแบบนี้นะครับ โอเคหลังจากนั้นเราจะได้ array ของ boolean ครับ เราจะแปลง array ของ boolean เนี่ยให้มาเป็นตัวเลขนะ มันจะมีฟังก์ชันที่ชื่อว่า array to number นะครับผม โอเค แปลงให้เป็นเลขฐาน 10 เรียบร้อยนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ไอ้ on off ที่เป็น LR ทั้ง 2 อันเนี่ยจะกลายเป็นตัวเลข 0 1 2 3 เรียบร้อยแล้วครับโอเคก็ จบในเคสเช็คนะครับผมโอเคเช็คเสร็จแล้วมันก็จะไป ในเรื่องของ state ที่เกี่ยวกับการหมุนมอเตอร์แล้วนะครับผมลองดูอย่างเช่นตัว XX อย่างนี้นะครับ KXX ก็คือไม่หมุนทั้งคู่ใช่ไหมครับโอเคผมก็ใส่มอเตอร์ซ้ายขวา เป็น false แบบนี้นะครับ โอเคก็คือไม่หมุน พอทำ x x เสร็จแล้วเนี่ยก็คือต้องย้อนกลับไปที่เช็คใช่ไหมครับโอเคเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะ ใช้ state ที่ชื่อว่าเช็คใส่เข้าไป เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ทำต่อครับXR นะครับ XR นี่ก็คือว่าตัว ล้อขวานะครับมอเตอร์ขวา จะต้อง run ใช่ไหมครับส่วน ตัวซ้ายไม่ต้องเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็กลับไปที่เช็ค ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม ls ก็เหมือนกัน L เป็น true นะครับ R เป็น false แล้วก็ ทำเสร็จแล้วก็กลับไปที่เช็ค แล้วก็สุดท้าย LR ก็คือหมุนทั้งคู่นะครับเป็น true ทั้งคู่ แล้วก็ทำเสร็จแล้วก็กลับไปที่เช็ค โอเค ตอนนี้ เหลือตัว while loop นะครับใส่เป็น false คือ run แบบไม่ต้องมีวันหยุดเลยนะครับแล้วก็ใส่ตัว delay เข้าไป อาจจะใส่เข้าไป100ยกตัวอย่างนะครับผมโอเคทีนี้สังเกต tunnel ของมอเตอร์ซ้ายขวาเนี่ยยังโบอยู่นะก็คือยังมีบาง state ที่ยังไม่ได้ใส่ นั่นคือ initialize นะครับ initialize แน่นอนต้องเริ่มต้นด้วยการหยุดทั้งคู่ครับคือ false false นะครับแล้วก็สุดท้ายคือเช็คอันนี้คือคำถามนะว่าตอนขณะเช็คเนี่ย มอเตอร์มันควรจะทำยังไงนะมันควรจะหมุนหรือมันควรจะหยุดนะครับอันนี้ผมยังไม่รู้นะครับลองใส่ให้มันหยุดไปก่อนแล้วกันนะใช้ความคิดแบบง่ายๆนะครับ ก็คือขณะอ่านก็ไม่ต้องหมุนนะครับรอโอเคแล้วก็ลอง run ดูนะครับผม ลอง run ดู ตอนนี้เซนเซอร์เป็น off ทั้งคู่ใช่ไหม off ทั้งคู่ก็หมายความว่าเจอสีดำทั้งคู่ก็คือหยุดนะครับ มอเตอร์ก็จะไม่หมุนถูกต้องนะครับสมมุติว่ามอเตอร์มัน on ทั้งคู่ on ทั้งคู่ก็แปลว่า เป็นสีขาวนะครับเป็นสีขาวทั้งคู่เลยก็แปลว่า วิ่งได้แต่สังเกตนะครับว่าตัว มอเตอร์ที่เราเขียนโปรแกรมไว้เนี่ยมันจะ on off on off สลับไปนะครับเนื่องจากว่าตอนเช็คเนี่ยมัน off นั่นเองนะเพราะฉะนั้นรถของเราเนี่ยอาจจะวิ่งไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะครับคือวิ่งหยุดวิ่งหยุดไปเรื่อยๆตรงนี้อาจจะยังไม่ค่อยดีนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่า L เป็น off แล้วครับ L เป็น off ก็คือต้องหมุนล้อขวาเพื่อให้มันเลี้ยวนะครับก็มอเตอร์ก็ยัง on off อยู่ดีนะครับโอเคหยุดโปรแกรมนี้ก่อน เราจะกลับไปแก้ไขตรงนี้นะครับเรื่องของตอนเช็คเนี่ย หลักการก็คือว่าในขณะที่ทำการเช็คค่าเซ็นเซอร์เนี่ย ไอ้ล้อที่กำลังหมุนอยู่ก็ควรจะหมุนต่อไอ้ล้อที่หยุดก็ควรจะหยุดต่อคือมายังไงก็ทำอย่างนั้นต่อไปในขณะเช็คนะครับไม่ใช่ว่าหยุด นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะต้องสร้างอะไรขึ้นมาอีกสักอย่างนึงซึ่งเป็นหน่วยความจำนะครับใน ภาษาของ LabVIEW เขาเรียกว่า Data Highway นะครับโอเค Data Highway ในตัว State Machine เดี๋ยวขอพื้นที่นิดนึงนะครับ เป็นแบบนี้ครับผม เราจะต้องสร้างตั้งแต่ state initialize เลยนะว่า data ที่เราจะผ่านไปต่างๆในแต่ละ state เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างในที่นี้เรายกตัวอย่างมาแค่2ตัวก็พอนะครับก็คือผมจะเริ่มจาก bundle นะครับผม โอเคนะครับแล้วก็ มี Data นะครับ ที่ชื่อว่ามอเตอร์ซ้ายนะครับ แล้วก็มี Data อีกตัวที่ชื่อว่ามอเตอร์ขวา อย่างนี้นะครับโอเค bundle เข้าไปนะครับ จากนั้นเนี่ยก็คือเอา Data ตรงนี้เนี่ยใส่เข้าไป ที่ขอบของตัว while loop นะครับ แล้วก็ สร้างให้เป็น shift register อย่างนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Data ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะ pass เข้าไปที่เคสต่างๆ ได้ทุกเคสเลยนะครับ โอเค เราลองมาดูเคสต่อไปกันนะครับผม initialize เสร็จแล้วก็จะเป็นเช็คใช่ไหมครับในขณะเช็คเนี่ยคุณจะต้องเอาค่าที่มันเคยเป็นนะครับ คืออะไรที่มันเคยหมุนหรือมันเคยหยุดเนี่ยเอามาใช้ต่อ ในที่นี้เนี่ยผมจะไม่เปลี่ยนแปลงค่า ใน Data Highway นะ แต่ผมจะทำการเรียกตัว Data เก่าออกมาใช้นะครับ ก็คือไอ้ตรงนี้ ไม่เอาแล้วนะครับ ใช้ตัวนี้ครับ unbundle by name เนาะ โอเค ก็จะมีมอเตอร์ 2 ตัวนะครับ มอเตอร์ L ใส่นี้แล้วก็มอเตอร์ R ใส่นี้นะครับ โอเค แบบนี้นะครับผม โอเค แล้วก็ทำต่อในเคสอื่นๆนะครับ ก็คือเคส XX อย่างนี้นะครับ โอเค ในเคส XX หรือว่าเคสอื่นๆ อีก 4 เคสที่เหลือเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงข้อมูลใน Data Highway นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการเปลี่ยนนะครับหรือว่าการอัปเดตข้อมูลเนี่ยเราจะใช้ตัวนี้ครับ เราเรียกว่า bundle by name โอเคไหมครับ วิธีการ bundle by name ก็คือ 1 เอา ตัว cluster เก่านะครับใส่ไปที่หัวของมันโอเคไหมครับ จากนั้นเนี่ยก็ลากมันออกมาเสร็จแล้วพอ modify ค่าที่อยู่ข้างในเสร็จแล้วเนี่ยเอาค่าที่ modify เสร็จแล้วคืออัปเดตเสร็จแล้วเนี่ยใส่กลับเข้าไปที่ตัว shift register แบบนี้นะครับ ก็จะเป็น pattern แบบนี้ทั้งหมดนะครับผมก็จะลบ ไม่ลบแล้วกันครับ เอา ค่าเดิมที่เราใส่ไว้เนี่ยนะครับนี่ อันนี้ตัว R ใช่ไหมครับ R ใส่ R แล้วก็ L ใส่ L แบบนี้โอเคไหมครับ เป็นการ modify ค่าที่อยู่ใน cluster เดิมนะครับ เพื่อไอ้ค่านี้จะได้เข้าไปอยู่ในเคส พวกเช็คอะไรต่างๆได้นะครับผม โอเค แล้วก็เคสอื่นๆก็เช่นกันนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เขียนทุกเคสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ลองไล่ดูนะครับ นี่นี่นี่ โอเค เขียนตาม state chart diagram เรียบร้อยนะครับ ลองทดลอง run ดูนะครับ ก็คืออันดับแรกไฟติดทั้งคู่นะครับ ก็คือล้อหมุนทั้งคู่ใช่ไหมครับโอเค ไฟดับทั้งคู่ ล้อก็หยุดหมุนนะครับ เซนเซอร์ซ้าย on ครับ ล้อซ้ายหมุนโอเคเซนเซอร์ขวา on ล้อขวาหมุนโอเคใช้ได้นะครับก็คือตรงนี้นะครับ ตัวโปรแกรมตัวนี้เนี่ยก็คือตามหลักสูตรของ State Machine เลยแล้วก็สาเหตุนะครับหลายคนจะบอกว่าเฮ้ยโปรแกรมง่ายๆแบบนี้เนี่ยเขียนธรรมดาก็ได้นะครับ อยากให้เข้าใจแบบนี้นะครับ State Machine เนี่ยเป็น Design Architecture แบบหนึ่งนะครับที่นิยมใช้กันมากสาเหตุก็คือว่ามันสามารถที่จะ scale ได้ง่ายขึ้น ผมยกตัวอย่างตั้งแต่ต้นแล้วนะครับว่าถ้าเกิดว่าอนาคตผมอยากเพิ่มเซนเซอร์หรืออาจจะเพิ่มล้อจาก2ล้อให้เป็น4ล้ออย่างเงี้ยผมไม่จำเป็นต้องรื้อโค้ดเก่านะครับ add state เพิ่มได้เลยครับนี่คือความยืดหยุ่นของ State Machine นะครับผม โอเคครับ ครั้งหน้านะครับเราจะพูดถึง Architecture แบบหลาย loop ขนานกันนะครับพร้อมทั้งปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็วิธีการแก้นะว่าการที่มีหลาย loop เนี่ยเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าปัญหาที่ตามมาคือการสื่อสารระหว่าง loop เราจะทำยังไง แล้วพบกันครั้งหน้าครับ